ตอนนี้อยู่ที่หน้าโครงการ 24 บริวารนะครับ แล้วก็คือดีใจมากที่วันนี้ได้กินอาหารญี่ปุ่นทุกคน ร้าน Izakaya นะครับไวท์ผักข้างนอกมีความเป็นยุโรป แต่พอเข้ามาข้างในแล้วอ่ะ มันจะได้กลิ่นไอหอมญี่ปุ่น วากิว A5 มันนุ่มอ่ะ นุ่มละลายนะครับ เห็นทุกโต๊ะสั่ง เวลาไปเปิดใน IG ใน location เนี่ยก็จะมีแบบเมนูเนี้ยโผล่ขึ้นมา ไม่ใช่แบบว่าตอนนี้นะเดี๋ยวโดนจับผิดไง ชาวเน็ตเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแรงนะ อันนี้เป็นแบบว่าเมนู recommended เป็นเนื้อปู ทดสอบความสดของปลาแซลมอนดีกว่า น่าอีสนะ I love this restaurant ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วนะ บุ๊กเลย จองเลย ลมน่ารักไปปะอันแบบจิ๋วๆนะครับ แต่ว่าก็เหมาะกับคนตัวเล็กๆ น่ารักน่ารักแบบ โอ้ยตัวเองแล้วหนึ่ง ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ปารีสในกรุงเทพนะฮะ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าคนที่อยู่ย่านนี้ย่านสุขุมวิทอ่ะจะรู้ว่า คนมาถ่ายรูปกับตึกนี้คือแบบเยอะมาก เช้ากลางวันเย็นกลางคืนมีตลอดนะครับ แล้วบ้านนัทอ่ะก็อยู่ตรงนี้เองสุขุมวิท 22 นะครับ ซึ่งวันนี้นัทจะพาทุกคนไปกินร้านเปิดใหม่นะครับ ที่อยู่ตรงนู้น คือถ้าเป็นคนย่านนี้จะรู้ว่าเมื่อก่อนตรงนี้มันเป็นออกโต้มันเป็นปลาหมึกตัวใหญ่ๆนะครับ แต่ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนใหม่แล้ว renovate ใหม่นะครับเป็นโครงการ 24 บริวารนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารชิคๆมีบาร์มีอะไรให้กินเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ แล้วก็คือดีใจมากที่วันนี้ได้กินอาหารญี่ปุ่นทุกคน เพราะว่านัทอ่ะเพิ่งกลับมาจากโมร็อกโกตุรกีใช่ปะที่นั่นอ่ะมีแต่แบบแป้งแล้วก็ spices แล้วก็แบบว่ามีอาหาร ที่ร่างกายของคนเอเชียเนี่ย <laughs> รีเทค ถ้าคนที่ไปประเทศแบบแถบนั้นน่ะจะรู้ว่า โอ้โห การที่ได้กินอาหารเอเชียสักมื้อนึงอ่ะมันคือแบบสวรรค์แล้วอ่ะแล้วอยู่นั่นนะอาหารเอเชียคือไม่ตกถึงท้องเลยทุกคนก็ร้านที่เราจะกินเนี่ยอยู่นี่ โหสวยปะเดี๋ยวให้ดูภาพรวมโครงการก่อนดีกว่า ตอนนี้อยู่ที่หน้าโครงการ 24 บริวารนะครับ เป็นไง สวยไหม น่าชอบแบบว่า mood ของที่นี่มาก มันแบบว่ามีความ เมืองนอกอ่ะ มีความให้ feel แบบยุโรป แล้วก็ดูแปลกตาดี เพราะว่าจริงๆแล้วต้องบอกก่อนว่าเส้น 24 เนี้ยขออวยยศบ้านแถวบ้านตัวเองหน่อย เส้น 24อ่ะมันเป็นเส้นที่ไฮโซมาก ทุกคนไม่มีเสาไฟฟ้านะเสาไฟฟ้าลงดินหมดเลยนะครับ มันดูสะอาดตาแล้วก็ดูสวยยุโรปมากนะครับ ก็เลยชอบที่นี่นะฮะ แล้วก็อันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้มากินข้าวที่นี่ เพราะว่าถ้าเกิดไม่ได้ถ่ายคลิปก็คงไม่ได้มาแถวนี้นะฮะ ก็เลย ดีใจมากนะครับหิวมากเลยป่ะ วันนี้จะสั่งสัก 10 ถึง 20 อย่างนะฮะ ถ้าเกิดว่ามาพฤหัสศุกร์เสาร์นะ คือเต็มแน่นอน ซึ่งนายคิดว่าร้านนี้ก็เต็มนะฮะ เดี๋ยวลองดู สวัสดีครับ ที่จองไว้ชื่อนัท
ของคุณนัทเป็น A9 นะคะ
A9 วันนี้โต๊ะเต็มไหมครับเนี่ย
โต๊ะเต็มค่ะวันนี้
โต๊ะเต็มงั้นเราไม่ต้องถ่ายแล้ว เดี๋ยวยิ่งจะเต็ม เดี๋ยวผมจะยิ่งไม่มีที่กิน จริงๆแล้วร้านเนี้ยจากที่ research มามันเป็นร้านอิซากายะนะครับแต่ว่าถ้าเกิดทุกคนดูจากข้างนอกอ่ะไม่รู้เลยใช่ป่ะว่าเป็นอิซากายะคือเหมือนความตั้งใจเขาอ่ะเขาตั้งใจให้ไวท์ของข้างนอกอ่ะมีความเป็นยุโรปแต่พอเข้ามาข้างในแล้วอ่ะ มันจะได้กลิ่นไอหอมญี่ปุ่นแบบสาเกตรงนู้นนะฮะหรือว่าแบบว่า mood ของร้านอิซากายะ อันเนี้ยไวรัลมากเห็นตอน research มาคือทุกคนสั่งเป็นแบบ cold pasta เป็นเส้นพาสต้าแล้วก็ มีความยุโรปบวกกับ Japanese อะไรอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบเมนูย่างๆ grill ๆนะครับ มีพวกไก่มีพวกเนื้อต่างๆส่วน หน้านี้ก็จะเป็นพวกแบบ roll นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นพวกซาชิมิแล้วก็มีพวกเส้นข้าวต่างๆนะครับเดี๋ยวสั่งอาหารเลยครับ
แล้วก็แต่อันนี้จะเป็นบางส่วน
โอเคขอบคุณครับ พนักงานบอกว่าเชิญสั่งใน QR นะคะ
ยุคนี้แล้วเนาะ
เขินเลยยกนี้แล้วเขามีแบบเมนู special ด้วย Japanese Wagyu นางาซากิ A5 1 สันในไก่ย่างปืบ1 เห็ด and caviar ถั่วแระญี่ปุ่นไก่ทอดปลาหมึกทอด ให้ทายว่าสั่งไปกี่อย่างแล้ว มันน่ากินทั้งหมดเลยอ่ะ
10มากกว่านั้น
มากกว่านั้น
15
15มากกว่านั้น
อันนี้มีอยู่กี่คนนั้นเนี่ย
4คน
22
อุ้ยถูก
เอ้ย
22เป๊ะ กินหมดไหมอ่ะ หมดแหละ นะนี่ก็4อย่างแล้วจุ๋มจิ๋มจุ๋มจิ๋ม หอมมากขี้ปลากระเบนนี่ ย่างมาแบบดีมากเลย หอม หวาน อร่อย หอมกลิ่นย่างด้วยแล้วก็ไอตัวขี้ปลากระเบนเขาเนี่ยเขาจะเสิร์ฟพร้อมกับ มาโยแล้วก็พริกเป็นเมนูที่แบบ เวลาไปร้านอิซากายะจะต้องมีต้องสั่งกินแบบกับแก้มเหล้ากับแก้มเบียร์อะไรอย่างเงี้ย อันนี้ดีมาก ต่อไปคาลามารีนะครับ ทอดมาหอมๆเหมือนกันบีบมะนาวก่อนดีกว่า ว้าว ทอดมากรอบดีนะแล้วก็ปลาหมึกสดดีแต่ว่าเดี๋ยวเราจิ้มกับซอสนี้ดีกว่าป๊าบ ทอดมากรอบ ปลาหมึกสด ไอซอสตัวเนี้ยมันจะมีความเปรี้ยวๆหอมๆอร่อยมากจิ้มด้วยกันแล้วคือแบบ เข้ากันมากเลยอ่ะมันมาอีกแล้ว
นะคะ
ขอบคุณครับ
อันนี้จะเป็นตัวซาซิมิอุเมะนะคะ จะเป็นสันในไก่ซอสบ๊วย แล้วตัวนี้จะเป็นชิราชิโรค่ะ
โอเคขอบคุณครับ เรามาทดสอบความสดของปลาแซลมอนดีกว่า หนึ่งเลยนะ ปลาสดสองคือชิ้นหนากำลังพอดีไม่หนาไปไม่บางไปสาม เย็นนะครับสี่รสชาติอร่อย มันเข้ากันทุกอย่างดีมากจูโร่เนี่ยเขาจะมีเสิร์ฟกับวาซาบิสดมาด้วยนะครับนี่ ถ้าใครได้เห็นคลิปนี้แล้วนะ book เลยจองเลยดีมาก
ขออนุญาตนะคะ ตัวนี้เป็นโซโลบันนะคะ
ครับผม
เป็นหนังไก่ค่ะ
หนังไก่ครับ
อันนี้เป็นตัวโฮเน่แคลิฟอร์เนียนะคะ
อันนี้ California roll มาแบบไม่หยุดไม่หย่อนอาหารเขาเร็วนะซึ่งเป็นข้อดีเพราะว่าถ้ามันรอนานคนจะหงุดหงิดได้อันนี้คือรวดเร็วนะฮะเซตต่อไปเนี่ยจะเป็นของย่างและก็เรียกว่าเป็นตระกูลยากิโทรินะครับเป็นสั่งมา4อย่างนะฮะแล้วก็แต่ว่าอันเนี้ยมันเป็นขนมปังที่แบบว่าเหมือนเป็นตัวชูโรงอ่ะคือเห็นทุกโต๊ะสั่งนะครับคำว่าที่โต๊ะสั่งของนั้นคืออะไรรู้ไหม ในเวลาไปเปิดใน IG ใน location เนี่ยก็จะมีแบบเมนูเนี้ยโผล่ขึ้นมาไม่ใช่แบบว่าตอนนี้นะเดี๋ยวคนจะมองว่าเอ๊ะไม่เห็นยังไม่มีใครสั่งเลยอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโดนจับผิดไงเดี๋ยวชาวเน็ตเดี๋ยวนี้เขาเล่นกันแรงนะเราต้องแบบ protect ตัวเองเอาไว้ก่อน คือ แป้งข้างล่างอ่ะเหมือนเขาเอาไป toast กับเนย มีความกรอบ ความฟูเนี่ยดูเนื้อขนมปังข้างในดิ ขนมปังมันจะกรอบๆหวานๆหน่อยและไอ้ตับข้างบนเนี่ยหอมมาก I love this restaurant จานต่อไป เรามานี้ดีกว่าเป็นลูกชิ้นไก่คือเขาเอาไก่มาแบบมาบดทำเป็นแบบลูกชิ้นอย่างเงี้ย ปึ้งแบบนี้ อุ้ยตายตายตายช็อตนี้ตายแน่นอนทุกคน ว้าว เหมือนข้างในเขาจะมีแบบเอาไก่ไปสับกับไชเท้าเหรอ แล้วก็ผักแล้วก็หอมกลิ่นย่าง อร่อยดีนะ หมดเลยแล้ว อันเนี้ยเป็นเมนูแรกของเขาเป็นสันในไก่กับซอสเมนไทโกะนะครับ คำนี้มันจะ ไม่ได้แห้งมากแล้วก็ซอสมันมีความหวานมีความหอมแล้วก็เหมือนเขาจะแบบบีบมะนาวนิดนึงด้วยไหมมีความเปรี้ยวๆนิดนึงก็อร่อยแบบมีหลายรสชาติดีแต่ว่าสิ่งที่ทำให้อร่อยเลยก็คือตัวไบโอบะข้างบนเมื่อกี้มันหอมขึ้นมาเลย อันนี้เป็นแบบว่าเมนู recommended โฮเนะ California Roll นะครับข้างในเป็นเนื้อปู อร่อยดีนะ แบบ มีความกรุบความกรอบความนุ่ม มีหลาย texture ดี แต่คิดว่าไม่ต้องจิ้มอ่ะก็อร่อยแล้ว นี่อันนี้ โรลปลาดิบรวมนะซาซิมิรวม เหมือนร้านเขาอะ เอาใบโอบะใส่เข้าไปในทุกคำเลย มันก็เลยหอมทุกคำเนี่ยถ้าเกิดว่าดูดีๆนะ ในแตงกวาใช่ป่ะตัวนี้เป็นใบโอบะทำให้เวลากินแล้วมันหอม มีความกรุบของไข่ด้วยรสชาติดีมาก แน่นอนนะครับมา drink มาดื่มแล้วก็ต้องมีแบบว่าค็อกเทลสั่งเป็นจินโทนิกมา เมนูพิเศษนะฮะวากิว A5 กระเทียมก่อนแล้วกัน ปึ๊บ เนื้อข้างบนอ่ะ เขาย่างมาแบบ กรอบๆแห้งๆหน่อยนะครับแต่ว่าเนื้อข้างในอ่ะ ยังฉ่ำอยู่แล้วด้วยความที่เป็น วากิว A5 ด้วยมันทำให้แบบว่า มันนุ่มอ่ะนุ่มละลายนะครับไอพวก condiment เขาอ่ะ เหมือนเขาตั้งใจทำมาให้มันแบบว่ากินกับเนื้อแล้วมันไม่เลี่ยน อร่อยมาก พริกไทยดองดีไหมไม่เคยเห็นพริกไทยดองนี่ ก็ เป็นรสชาติพริกไทยอ่ะแต่ว่าพอดองอ่ะมันก็จะมีความเปรี้ยวเข้ามา มีความเค็มๆเล็กน้อยจากตัวเนื้อรสชอบจานเนี้ยมันแบบ มีหลาย element ดี เมื่อกี้แอบไปสืบมานะครับเพราะว่าอยากรู้มากว่า น้องคนนี้คือใครอ่ะทุกคนลองดูว่ามันน้องเป็นอะไรน้องหมาน้องแมวน้องฮิปโป น้องคือทานุกินะครับรู้จักทานุกิปะมันเป็นตัวละครการ์ตูนญี่ปุ่นน่ะที่มีความแบบน่ารักน่ารักแล้วก็ขี้เมานิสัยทานุกิมันขี้เมาเหมาะกับสไตล์ร้านนี้ดีนะแบบว่าเป็นแบบ drink drank drunk อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็คำว่าโฮเนะเนี่ยชื่อร้านเนี่ยก็เพิ่งรู้เลยว่ามันแปลว่าโครงกระดูกเขาก็เลยเอาแบบว่าเนี่ยข้อกระดูกแต่ละในชื่อเนี่ยโฮเนะข้อกระดูกนี่เป็นก็เป็นกระดูกกระดูกกระดูกมาต่อกุ้งลายเสือทอดนะครับเทมปุระ เนื้อแน่น เต็มปากเต็มคำแล้วทอดมากรอบอร่อย ที่สั่งมาวันนี้ส่วนใหญ่โปรตีนล้วนเลยไม่ค่อยมีแป้งดังนั้นขอสั่งแป้งเพิ่มมาหนึ่งเมนู ไม่อิ่ม ขอสั่งแป้งเพิ่ม นะครับ เดี๋ยวเอา อันนี้เพิ่มได้ไหมครับอูด้งเมนไทโกะครีม สั่งนี่เพิ่ม แป้ง นี่เมนูไฮไลท์มาแล้วมาสุดท้ายเลยนะฮะ cold pasta นะครับก็คือเป็นพาสต้าที่เสิร์ฟเย็นเป็นเส้นสปาเกตตี้แล้วก็มีกุ้งนะครับแล้วก็มี scallop แล้วก็มีไข่ปลาแซลมอน อร่อยดี light ๆเบาๆแล้วก็ มีรู้สึกว่าจะมีกลิ่นยูสุนิดนึงด้วยมั้ง เราจะกินแบบ ผู้ดี แบบผู้ดี ก็คือก็ต้องม้วนๆเส้นนิดนึง หอมๆเปรี้ยวเปรี้ยวเล็กน้อยแล้วก็อมหวานนะครับมันเป็นเมนูที่กินแล้วสดชื่นอะ fresh กุ้งก็หวานอร่อยรู้สึกได้เลยว่าวัตถุดิบของเขาแต่ละอย่างเนี่ย ดีมากแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกได้เลยคือปกติแล้วอะเวลาเราไปกิน Izakaya ใช่ปะ มันจะเป็นการแบบนั่งขัดสมาธิกับเบาะญี่ปุ่นเนาะแล้วบางทีมันอึดอัดอะมันกินลำบากแต่อันเนี้ยพอมันเป็น sit down อย่างเงี้ยแบบเป็นโต๊ะอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกว่า relax มากขึ้นในการนั่งในการกินในการคุยกับเพื่อนในการจะขยับไปไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บรรยากาศดีสมมติถ้าเกิดว่าเรามากันแบบ2คนหรือคนเดียวอย่างเงี้ยก็มานั่งเคาน์เตอร์บาร์คุยกับเชฟดูเชฟทำอาหารก็ได้มันก็จะมีความ chill แล้วก็บางทีอาจจะแบบได้เพื่อนใหม่ก็ได้นึกออกไหม แล้วตกดึกใช่ป่ะ3 ทุ่มก็ขึ้นไปเล่นกับดีเจอะไรอย่างเงี้ย เล่นกับดีเจคืออะไรไปเต้นกับดีเจ <laughs> ไปเต้นกับดีเจ แต่ว่าใจตอนเนี้ยไปขนมหวานแล้ว นั้นลาวาแต่ว่าเรายังมีของคาวอีกอันหนึ่งขอบคุณครับพูดปุ๊บมาปั๊บ เหมือนรู้ใจ
ด้งเมนไทโกะครีมซอสนะคะ
ว้า วนี่แหละสายเด็กอ้วน
ขออนุญาตนะคะ
ขอบคุณครับ หน้าตาดูดีมากเลยนะมันเป็นเส้นอูด้งใช่ป่ะแล้วก็ครีมซอสอันนี้น่าจะเป็น เนยอะไรสักอย่างหนึ่งเนยแบบเนยสาหร่ายปะหรือเนยพริกไทย ว้าว พอไข่ปลาเมนไทโกะมันแบบ แตกตัวแล้ว น่าอีสนะ เส้นอร่อยนะ แล้วก็ไอเนยเมื่อกี้รู้แล้วมันเป็นแบบ garlic butter มันก็เลยตอนกินอ่ะมันจะมีความ หอม garlic เอาไปตัดกับครีมแต่ว่าอันเนี้ยค่อนข้าง rich นะเข้มเลยเก็บเอาไว้ตอนท้ายนะฮะ อุด้งกับพาสต้าเมื่อกี้ชอบพาสต้ามากกว่ามัน กินได้เรื่อยๆ
เป็นตัวคาคุบินไฮบอล
ไฮบอลขอบคุณครับ เดี๋ยวจะหาว่ามาไม่ถึงร้าน Izakaya อาหารญี่ปุ่นนะครับนี่อันนี้เป็นไฮบอลนะฮะแล้วก็เสิร์ฟในแก้วแบบแก้วเก็บความเย็น แก้วละ220 290อย่างเบียร์ซัปโปโรอย่างเงี้ยเบียร์ดับแก้วหนึ่ง190จับต้องได้นะครับราคาไม่ได้โหดมากเมื่อเทียบกับที่ในสุขุมวิทตรงนี้ รสชาติดีด้วยคือ เอาปริมาณแอลกอฮอล์ไม่น้อยเข้มข้นเนี่ยดูสีดิ เห็นไหม
ค่ะอันนี้ช็อกโกแลตลาวา
ขอบคุณครับ เขาจะเสิร์ฟมาคู่กับตัวซอส mixed berry นะครับแล้วก็ไอศครีมวานิลา ดีมากมันแบบว่าเปรี้ยว มีลาวาเยิ้มๆมีเนื้อเค้กมีไอติมเย็นๆแล้วก็มีกรุบกรอบของ crumble อร่อยมาก ตัวนี้เป็นเมนูที่ เป็นยอดฮิตไวรัลในโซเชียลมีเดียของร้านนี้นะครับพร้อมไหมทุกคน 1 2 3วุ๊บ ว้าวเยิ้มๆเลย มันเป็นแบบ ครีมมะพร้าวเข้มข้นดีหวานหอมนะฮะแล้วก็ มีเนื้อมะพร้าวเยอะมาก มี crumble ข้างล่างมาช่วยเพิ่มความกรุบๆนะครับ เนื้อครีมแน่นอยู่ ก็วันนี้อิ่มมากทุกคน ดีนะครับทั้งของคาวของหวานเลยโดยเฉพาะของคาวดี ดีดีทุกอย่างเลยนะครับ สำหรับคนที่อยากมากินร้านนี้นะฮะชื่อว่าโฮเนะนะครับอยู่ที่สุขุมวิท 24 ในโครงการ 24 บริวารนะครับร้านนี้เนี่ยเปิดเฉพาะช่วงเย็นนะครับทุกคนอย่ามาตอนกลางวันนะเขาเปิด 5 โมงเป็นต้นไปจนถึงเที่ยงคืนแต่ถ้าเกิดว่าเป็นศุกร์เสาร์เนี่ยมันจะเปิดถึงตีหนึ่งนะครับแล้วก็มีที่จอดรถนะครับหรือถ้าเกิดว่าแบบใครอยากจะดื่มอยากจะ drink อยากจะ drunk นะฮะก็นั่งสาธารณะมาก็ได้หรือว่า BTS เนี่ยพร้อมพงษ์ก็มาถึงนะครับถ้าเกิดว่ามาจากเส้นสุขุมวิทเนี่ยร้านจะอยู่ในท้ายซอยนะครับมันจะอยู่ค่อนไปทางพระราม 4 จริงๆก็มาตาม Google Map ได้เลยนะครับส่วนเรื่องรายละเอียดราคาเนี่ยเราแปะเอาไว้ให้ในแต่ละเมนูแล้วกันนะครับผมก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ